โอ้สวัสดีครับ มาพ้อกันอีกคลิปนะครับผมวันนี้ คลิปทีมนี้นะครับ เป็นการอ่าสิมาอันหาปลานะครับ นี่คือเหยื่อนะครับ เหยื่อล่อปลา
บรรยากาศบ้านจานเหลี่ยมครับทุ่งนาจานเหลี่ยม
ล่อปลามากินนะครับ บรรยากาศทุ่งนา บุญเลี่ยมนะครับ อันนี้บุญแอลนะครับ ผู้ดำเนินรายการในช่องอ่านักดนตรีนะครับผม ตากล้องเขานะครับ นี่จานบุญเหลี่ยมนะครับ มือทำเป็ดเฮานะครับ มือทำเป็ดสาวน้อยลำเพิ่นนะครับ
เดี๋ยวรอสักครู่นะครับปลามากินเหยื่อ
อืมคักไหลนะครับผม
แหอันดับหนึ่งของเราครับ
บุญเลี่ยม
พญารำเพลิน
นะครับ พ่อพญานะครับ นี่ครับมาเบิ่งเซียนครับ พ่อพญาเซียนป่า พาไปเบิ่งกัน เตรียมความพร้อม สีบานนะครับ อื
มือแห
ม
ฮอปปูนะครับ มือแหวันนี้โดยพ่อพญาลำเพลินครับ พญาครับ
อืมครับ
จับจ้องมองหา เหยื่อ
<laughs> มองหาเหยื่อนะครับ
ได้กินปลาหรือจะได้กินเป็ดครับตอนนี้เป็ดก็เลย
เออไม่ได้ลาบเป็ดกินซะเดี๋ยว
เข้าตลาดบ่จานเหลี่ยม
<laughs>
เข้าเป็ดตลาดบ่ ไปซื้อปลาไหม
จับจ้องมองนะครับ
จ้องมอง
ใส่สมาธิในการหาหาปลานะครับ จับจ้องปลาเสียสิมา ไก่นะครับ อืมนี่ครับ เรื่องเป็ดนะครับ เป็ดกับกับ
ไปคนละมุมเลยอย่ามันชนกันอย่ามันเบียดกัน
บอกซิมันออกจากกันตัวนี้
นี่นะครับอืมนี่นะครับ พี่น้อง การใช้ชีวิตอยู่ของ หมู่เฮานะครับ ว่างๆนะครับ มื้อว่างบ่มีงานนะครับแบบนะครับ นี่แหละครับ มาหาปูหาปลาหากุ้งหาหยังกินนะครับ มื้อนี้เชฟบูดออกมานะครับผมเชฟบูด เชฟบูดเจ็บขามานะครับมื้อนั้นมื้อก่อนเตะบอลนะครับ <laughs> อืม
จัดการครับ ปลาคอแม่สาวได้หรือบ่ จองมอง
คักเสร็จแล้วครับผม
หาเหลี่ยม
ลิง เอาสลิงนะครับก็เตรียมความพร้อมไปครับผมไป โอ้ แตกคักนะครับ หาเบิ้งป่านะครับ
บ่ต่ำกว่าสามแล้วครับงาใหม่
<laughs>
พ่อพญากำลังดึงหาจอมนะครับ
โอ้พี่น้อง
ดึงด้วยความประนีประนอม หาเหลี่ยมหาไล่หาองศา
นี่ท่าในบ้านนี่ ท่าในป่าบ่
โอ้ยโอ้ยนึกว่าป่า <laughs> โอ้ตกใจเบิดเป็ด เป็ดสลัดปะนะ เฮ้ยคักหลายพี่น้อง นี่ครับบรรยากาศ บรรยากาศกลางวันของเราทุ่งนา นะครับ
อยากได้กินไก่อยู่ดอก
ทุ่งนาของจานบุญเลี่ยมนะครับผม
มาตึกปลาอยากได้กินต้มไก่อยู่
ต้มเป็ด <laughs> ลาบเป็ดนะ
ครับ
โอ้พี่น้อง โอ้ ได้นะครับได้ซื้อนะครับผม
ได้เสย
ได้ปลานะครับได้ปลาวันนั้นได้ซื้อนะครับผม <laughs> อืมนี่ครับพ่อพญาเฮา
เอาขวดมามา ยามแห้งมันสิขวด
อ๋อได้เป็นว่าตัวหนึงครับผม
อืม
ลองเบิ่งได้ตัวผู้
ตาบุญเหลี่ยมนะครับตัวผู้ตัวแม่นี่ครับ
เปิดเบิ่งกันไทยมันกดมัน
อืมคักนะครับพี่น้องครับ โอ้ยเดี๋ยวเอาปลากันด้วยพี่น้อง ครับอย่าปากอย่าปากครับปลามันเต้นนะครับปลามันตื่นมันตื่นนะครับมัน มันบ่ได้นะครับเมื่อกี้มันได้ตัวเดียวนะครับ
ทำมือแห
เราต้องซุ่มนะครับมาแบบอ่ามือซุ่มนะครับผมนะครับพอพญาเฮานะครับผมอย่าปากอย่าปากอย่าปาก ช่วยช่วยช่วยนะครับอย่าปากอย่าปากนะครับ ซุ่มหาปลานะครับผมนะครับต้องต้องใส่สมาธินะครับผมพี่น้องครับ
โอ้ปากเฉยเลย ไหลมาไหลไป
นะครับ ผม มือซุ่มนะครับผมเนาะ พอพญาเฮานะครับผม ต้องมาซูมนะครับนี่ครับทุ่งนาของจานบุญเหลี่ยมนะครับผมนี่ครับเจ้าของเจ้าของทุ่งนาบุญเหลี่ยมสวนสวนนะครับผมเขาต้องเงียบๆนะครับ เพราะป่านะครับ ป่ามันตื่นนะครับ นี่นะครับผมกำลังนะครับผม กำลังสีล่าล่าเหยื่อนะครับผม นี่ครับผม ไปครับไปติดตามครับ ที่ได้ปลาสักตัวนะครับเพิ่งได้ตัวเดียวนะครับตอนนี้นะครับ นี่ครับเบิ่งวิธีการการบ้านนะครับผมไปครับผม ไปโอ้ยได้คักนะครับผม
โอ้คุณคุณคุณ ไม่ไกลคุณ
โอ้ยปลา ลงอีกมือหนึ่งครับ ไปกินอีกหมองหนึ่งนะครับ คักอีดีนะครับมันนี้ นี่พ่อพญานะครับเป็นเป็นคนลงนะครับผม อู้ปลาตัวว่างันแม่
ครับ
เฮ้ยได้อยู่นี่นะนะ
โอ้ยหลายแค่นี้ครับ
โอ้ยนะครับ พ่อใหญ่เพิ่นกับสิลงอีกแล้วครับผมพ่อใหญ่ใจบุญเหลือมนะครับผม
ก็อยากแบบก็กินปลาครับก็รีบไปซอย
<laughs> เป็นว่าสถานการณ์บ่ดีนะครับก็เลยสิลงมาลงซอยนะครับผม สิมาซุมนี้มาหยังแมงหลายแท้สามสี่คนลงอยู่ผู้เดียวพะนะเราว่า นะครับลง เนื้อเป็ดนะครับทั้งเป็ดทั้งไก่
พูดไว้ก่อนครับ ทำหรือไม่ทำครับ
โอ้ได้อยู่นะครับผม เดี๋ยวมานะครับผมไปเอา คู่ก่อนนะครับผม หักไหลไปครับพี่น้องครับผม นี่ครับเพราะมึงได้ตัวเดียวนะครับ ตอนนี้กำลังไปเอาปลานะครับผมกำลังขึ้นนะครับไป เออเอาปลากันนะครับอ่าถือให้ผมนะครับ อ่าอยากบอกยังก็บอกไปโหลด
ครับผมตอนนี้ภาคโดยบุญเยี่ยมบุญสิงห์ครับ <laughs> อาจารย์ตั้มค่อยบรรจงประนีประนอม <laughs> นี่การยุบป่าเขาแฮครับยุบป่าออกแฮ
พี่น้อง อันนี้เอิ้นปลาอย่างครับนี่
ปลาจีน ปลาจีนก้อยแซ่บครับ
ปลาจีนบุรีติ
ปลาจีนนี่ก้อยแซ่บแห้งครับ ลาบปลาจีนโอ้ยของเขาเลยลาบลาบเนื้อมันเอา ข้อกับกลางมันต้ม ต้มหัวปลาจีน น้ำซุป แม่นบ่
ก่อนเพราะว่าเพิ่นครับการดำ
แม่นครับ
ลักปลาสาผู้อื่นนี่ฟ้า
ขึ้นเฮือนพยาบาลประจำครับ
ภาคเขตแล้ว
ขึ้นเฮือนพยาบาลนี่ว่ามันซุมื้อครับเพราะแม่นไปประกันครับมา
อู้แล้ว
บ่ครับบ่บ่พอนี่ พอทำไมครับ
นี่ครับผมป่า
ไปอยู่อีกอยู่ครับอีกอยู่
เดียวครับ
แค่เดียว
เดี๋ยวครับเต้ติไอเราครับ <laughs> การตั้ม
ผมเป็นยังไงครับผมโอ้ยคักหลายนะพี่น้องครับ เพีย เหมือนเพียครับป่า
อืม
<laughs> เล่นเองนะครับ
ได้อยู่ครับ พ่ออยู่ครับพ่ออยู่ ครับพี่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  ซ้ำกันอีกสักสองสามเทื่อไป
นี่ละมั้ย
มันบ่อิ่มมันบ่คือจ้ะ
เมียน
กินไม่อิ่มครับบ่ต้องห่วง
โอ้ย ได้อยู่เนี่ย
ห้องไปจากกันบุก
เออหอยฝากแล้วสองตัว
โอ้ของตัวครับ การกินบ่อิ่มมันก็บ่เป็นตาอันมาครับเวลามันมันโอ้ยบ่มาดอกมาได้กินอิ่มเว้ย
อืมนี่ครับ
เอ็ดมามาครับมื้อหลัง กินอิ่มจังค่อยสิมานะ
<laughs>
ครับนี่ครับครับนี่เขาทางนี้ครับนี่ข้างในครับกลับมานี้ครับขึ้นมาเลย ขึ้นนี่ครับข้างในนี่แหละครับ
นี่บ่อันสาเรามาน่ะ
นี่ครับ
เราอันเอาคลิปให้เบิ่งอ่ะ
นี่ครับนี่แหละ เดี๋ยวถ่ายผมถ่าย
โอ้
ครับผม พ่ออะไรอยู่ครับ พ่อกับพ่ออะไรครับพ่ออันอันพ่ออะไรอยู่ เออมีบักนาวป่ะครับ
บักนาวบักนาวครับ
ครับ
แมนครับ
อืมเป็นเนาะ ครับครับ
อืม ไปพี่น้องไป ไปซุ่ม ไปซุ่มปลาอีกนะครับ มันต้องเงียบๆเลยเสียงดังบ่ได้เด้ครับผมเสียงดังนี่แป๊บแม่นปลาหนีเลยนะครับ เป็นตาผูกเปนอนนะครับอยู่นี่นะครับ นี่ครับวิธีนะครับผมอัน เราผู้มีชีวิตอ่าในวันหยุดนะครับผม
เอาลงไปเอาลงไปเอาเปลี่ยน
โอ้โอ้โอ้ นี่ครับพ่อพญากำลังจะซุ่ม อย่างแบบตั้งสมาธินะครับใส่สมาธิใส่ ความอันนี้นะครับผม ที่จะ ความตั้งหน้าตั้งตาที่มื้อนี้ที่เราสิกินปลานะครับ คลิปที่แล้วนะครับได้กุ้งไปนะครับผม คลิปนี้เขามาเอาปลานะครับผม เราต้องแบบซุ่มไปแบบเงียบนะครับผม นี่ครับ ไปครับผมพี่น้อง ติดตามได้บ่ครับรอบนี้สิได้บ่นะครับผม ผมว่าต้องได้แหละไปครับ ไปครับผม
เอาครับไปแล้วครับ
ไป ครับผมถ้าติดตามนะครับ
มุมมองของแหเก้าสิบเจ็ดองศานะครับ
ตอนนี้กำลังซุ่มนะครับในวิธีนะครับผม
ตอนนี้ลูกแหลงสู่พื้น ผิวของพื้นดินเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ท่านพ่อพญานะครับพ่อพญาปลานะครับ
งานลำต้นเขากำลังจับจ้อง
สาเหตุที่บ่ได้เพราะว่าบ่ได้เอางอปลามานำครับ
แม่นครับ แม่นครับงอปลาบ่ได้มาครับมื้อนี้เลยบ่ได้ปลาหลายนะครับมีแต่พ่อพญาเพิ่นมาเพิ่นลงเองนะครับพ่อพญา
เขาบ่ได้ขออันงอปลาก็เลยบ่ได้โคดันไปนำเลยบ่ได้ปลาหลาย
แม่นครับ ถ้าได้อั่นพอเงาะมาครับก็สิได้ปลาหลายอยู่เนี่ยครับ
ซาโพด
แม่นครับผม มันสิบ่ถูกตัดตัดจมูกติเราอะ
นั่นแหละ
อืม
เรื่องมากกับใช้จมูกก็ได้อาบน้ำ
ยาจมูกหรือเสียหูไปน้ำ
<laughs>
ยาทิ้งหู
นี่ครับผมพ่อพญาครับผมไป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 
ถามว่าครับ
บ่ครับผมได้บ่เนี่ยได้บ่เนี่ยถ้าบ่ได้ก็เอาอีกแหหนึ่งอะ
ครับ ครับครับครับมองคุณเลยครับมองเลยครับมองกันมองเลย เอากระบวนเนี่ย
แม่นเพราะว่าเราอั่นว่าแต่แหไอ้ทางนี้แหมมันก็สิไปทางพู้นเดะบัดนี้
แม่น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 ครับ
โอ้ได้ซะครับอืม
โอ้
ติดอีกแล้วนะครับ
ถือว่าได้อยู่ครับ ว่านแต่ละบาทไม่มีแค่ครับผมบ่มีกินแห้วครับ
แม่นครับกินแต่ปลาบ่ได้แห้วมาหว่านปลาแม่นบ่ครับ
ก็กินปลาอย่างครับ
ไม่ว่าครับ
โอ้
ยาลำเพลินไม่ทำให้ผิดหวังครับผม
นี่นะครับ เดี๋ยวเอาปลาก่อนนะครับผม จานบุญเหลี่ยมครับผมรบกวนครับผมอีกรอบหนึ่งนะครับ
เอาอีกสักสามสี่เที่ยเที่ยครับ กลับมาจบ
ว่าอะไรมั่ง
มันท่านพ่อบ่ได้เนาะปลาเนาะมันบ่อิ่มปานใด
พวกนั้นพ่อดอกนี่ไอ้ว่า
แม่นครับ กินให้อิ่มเลยครับบ่เป็นหยังอาจารย์ ผมบอกอะไรก็นี่ครับดับมือนั่น อะไรก็ได้เลยเอากลับมาเอาอะไรก็นี่ครับ ว่าแต่มันกินอิ่ม แต่ปลานี้มันต้องก้อย เป็นก้อยสิได้ยืมเขาไปที่บ้านไปเอาบักนาวมาซื้อบักนาวมา ไปที่บ้าน มันขาบักนาว
จ๋า กล้วยบ่เลยปลา บ่บ่ได้บ่
มีครับมีหมดไหนก็มีครับ
นะครับ
บักนาวเฮาก้อยใส่อันกุ้งเฮาเฮาใส่บักนาวบ่ใส่บ่บ่ใส่ อันบ่ใส่กุ้งนาวมันก็บ่ปานใดเดะก้อยกุ้ง แม่นครับ บ่ได้ว่ามันใส่มันก็แซ่บครับบ่ใส่มันก็ได้อยู่แต่มันก็สิบ่สมแซ่บ แม่นครับบักขามใส่แทนได้อยู่ครับ ใส่บักขามใส่แทนได้อยู่
สุดยอดครับผมจานบุญเหลี่ยมครับ
ครับผม
สุดยอดครับแก้วครับมื้อนี้ครับ
มันอยู่ใต้กินเลย
โอ้สิบนาทีหมดแล้วพี่น้องเอ้ย เบิ่งกันไปยาวๆนะครับผมคลิปนี้บดบดตัดต่อนะครับลงเลยนะครับคลิปนี้ครับ
เรื่องข้าว
แม่นครับแบบ real time นะครับเราจะทำแบบ real time นะครับเราจะไม่สนเรื่องเวลานะครับผมให้พี่น้องอ่าแม่นครับผม ให้พี่น้องเบิ่งกันยาวๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ นะครับพ่อพญาสีลงอีกแหนะครับผม คือจังหวะนะครับเขาบอกมันมัน อันนั้นเพิ่นบอกว่าเห็นแหให้หนีแหนะเพิ่นว่าปลามัน ผู้ใดว่ากินปลาแล้วสลาดนะครับบ่แม่นเด้ครับ ไปครับแหหนึ่งครับ แม่นครับเพราะว่าเขาไล่ <laughs> มา มาทางนี้มันก็ไปทางพุ่น
ธรรมดาก็ได้ครับ
แล้วรอบซ้ายแล้ว
หลบตาจะเป็นยังไงครับ
โอ้ถึงจะปลาปัก
แต่แม่งจันบุญมากก็ได้อีกคนนึงจะแค่เอาลัดลัดลัดกันต้องสิได้ปลา
เปิด นี่แหเราเห็นเอาไปไปแล้ว
นี่หน่อย มีฝรั่งอยู่ นี่สามกล่อง
ได้ยังไงก็ได้วานลงไปน่ะ
เนี่ยครับก็ได้ก็ได้เดียวตัวนี้ขันตั้มครับ
ก็สิได้หยังวัดดิ ปะ มันบอกในทางผมได้อีกแล้ว
โอ้มาผ่าน
วานยังไงก็ก็ได้นะครับผมปลานะครับ
ขันตั้มกับตัวนึงครับ ได้อยู่ครับตัวนึงก็ได้อยู่
โอ้หลายแล้ว
สามมันนะ โอ้ยจัก นี่นะครับผม เดี๋ยวจับปลาครับต้องให้อาครับผมจานบุญเหลี่ยม
เอาอยู่ฝั่งนึงครับ
เราฟังพูด
เนี่ยเมื่อวาน
มันยังไง
เออครับนั่นนั่น เอากินไรปลาก็ ย่างกินแซ่บๆจังบัดนี้ ต้มน้ำจากต้มกับต้มน้ำ
มีหอย
กินอิ่มกินวัดแล้วกลับบ้านต่อ
หอยจูบมันจะเป็นยังสิมึง
เออห้อยห้อยจูบนี่กักไว้เลยครับ
ใช่ ผม
ห้อยจูบนี่แซ่บครับน้องนี่ ห้อยจูบพี่ครับน้องนี่อันพี่ดีเด้ครับ
เราเข้ามาวันเปลี่ยน นี่นะ
แบบยังบอกทำยังไงบ้าง ไปอีกอยู่
โอ้ยครับได้หลายครับ
อืม
ค่ากว่าสั่งครับปลา กระป๋อปัญญา
นะครับ อยากให้ได้กินอิ่มๆครับเอา
แม่นครับ
เอามามาเนาะ นี่แม่ก็มาครับมาอิ่มมื้อหลังสิบ่มาครับ
แม่นครับ เอาเงาะเพิ่นบ่มานะครับ
เอาเอาเอาไปย่างขาครับ ย่างกินไปไม่ได้กินได้ครับย่างกินไปได้ ไม่ทำไม่ได้กินได้กันตัวตัวตัวจะกินย่างตัวเดียว
คุณเนี่ยเพิ่นว่าเป็นหิวข้าวแล้วครับ
ไป
สิบ่ไหวแล้วครับ
ย่างก็รอบนึง
หมดแล้ว
ไป ย่างก็รอบนึง
ไปเอาตากไว้จั่งไป เฮ็ดแนวกินก่อนครับ
ไปเอาเอาน้ำมาให้พวกนี้เอาไปไป ไปเอาเงี้ย
เดี๋ยวผมสิไปไอ้เนี้ยกับไอ้เอาไป อย่างไฟอย่างอย่างประถานจะขึ้นกัน
ครับ แม่นครับ
นั่น
สำหรับคลิปนี้เอาเอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับผมเพราะว่า ปลาหลายแล้วนะครับผม
อันนี้มันคือน้ำธรรมดา
สิไป ย่างปลากันครับเดี๋ยว ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ ช่องตั้มนักดนตรีสาวน้อยลำเพลิน Official กันเยอะๆนะครับผม
น้ำโคกเนาะ น้ำโคกเครื่องดื่มเนี่ย
แม่นครับเป็นวิถี
น้ำโคกอันนั้นจะแข็งมาไว้อันนี้เนี่ยคือครับอย่าง
ของเรานะครับผม การหาอยู่หากินนะครับคลิปนี้ ก็ฝากกดติดตามติดตามแชร์กับ เบิ่งกันหลายๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ
ไม่สามชั่วโมงเลย
สวัสดีครับ